อินเวสท์นาว ลงทุนวันนี้ โอกาสดีสร้างได้
สวัสดี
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 คร
ค่
ค่ะ
ับ
ะ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมือใหม่ Turn Pro นะคะ เปิดมาเย็นๆแบบนี้ก็เจอหน้าพวกเราเป็นประจ
ครับ
ใช่เลยถึงแม้ว่าเดือนนี้จะมีวันหยุดเยอะไปซะหน่อยแต่ยังไง
ำ อืมอืม
ครับ
พวกเราก็ยังประจำการแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนเดิม
จริงเหรอนี่หยุดเยอะแล้วเหรอ
ผมว่าน้อยนะกำลังจะถามเลยว่าแบบ
เยอะนะทีน่า
เหรอ
เฮ้ยเยอะแล้วเหรอพี่
ก็อยู่สองวันสองวันสิบแปดสิบเก้า
ใช่แต่ว่ามันถือเป็นวันหยุดยาวนะสองวันทำสี่
อ๋อใช่
อ๋อแต่ที่ผ่านมาก็เราหยุดไงวันที่หนึ่ง
วันทำเออ
อ๋อใช่ใช่วันที่หนึ่งก็หยุด
ใช่ใช่ใกล้ใกล้จะถึงวันหยุดยาวแล้วอืม
อ่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใกล้ถึงวันหยุดยาวก็อย่าลืมวางแผนบริหารจัดการทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวของตัวเองให้ดี แล้วก็
อืม
ครับ
เรื่องของแผนการลงทุนให้ดีด้วย เพราะจริงๆเนี่ยเราเข้ามาสู่ครึ่งหลังของปีนี้กันแล้ว
ถูกต้องเลยทีน่าเดือน
อืม
อืม
กรกฎาคมแบบนี้มันมีอะไรอีกหลายอย่างรอพวกเราอยู่ในช่วงครึ่งปีห้าเก้าที่จะเกิดขึ้นเนี้ยแหละ
ใช่
พูดถึง
เออ
ใช่ใช่
จะครึ่งปีแล้ว New Year Resolution ที่เคยเขียนไว้เนี่ย
เออเออ
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
เอาเหรอ
เออยังไม่ได้ไปไหนเลย
พี่ได้ไปข้อหนึ่งแล้วนะ
คือ
อะไรครับ
เริ่มต้นออกกำลังกาย
อ่าดีม
อื
เออ
าก เพิ่งเริ่มมาได้กี่วัน
ม
สองวัน
เออ
โอเค พี่เขียนไว้แต่ต้นปีนะ
แต่อย่างน้อย ถูกถูก
เรียนแต่ต้นปีไง
ดีแล้วดีกว่ายังไม่ได้เริ่มเลย
ถูกต้อง
เออจริงจริง
นะคะอ่ะวันนี้เป็นประจำวันจันทร์
ครับ
เรามีอะไรมาฝากบ้าง
พูดถึงการเริ่มต้น
ค่ะ
อืม
เขาบอกมีสตาร์ทอัพอ่ะเกี่ยวเริ่มเหมือนกันไหม
อ่า ใช่
สตาร์ทอ่า
สตาร์ท
อ่า
อ่ะไปกันได้
พยายามโยงเข้าไปให้ได้นะครับ
ยังไงว่ามา
เออเขาบอกว่าสตาร์ทอัพส่วนมากเราก็จะนึกถึงว่าเป็นยูนิคอร์น
อืม
อืม
ยูนิคอร์นก็คือเป็นบริษัทที่มีความโตเติบโตรวดเร็วมาก มีขยายสเกลอะไรที่แบบ
อืม อืม
เป็นแบบ exponential โตแบบเท่าตัวเท่าเท่าเท่า
อืม
อืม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 
เท่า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  แบบนี้
จริงๆเขาบอกต้องบอกว่าสตาร์ทอัพปกติเนี่ยก็จะเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดเติบโตแบบเป็นเท่าตัวอยู่แล้วแต่ยูนิคอร์นในนี้เขามีบอกไหมว่าเขานับยังไงบริษัทที่มี
ครับ
Market Cap ขนาดไหนถึงเรียกว่าเป็นยูนิคอร์น
จริงเขาไม่ได้บอกเขามาบอกว่าจริงๆแล้วเขาพูดถึงในมุมของ วี ซี
อืม
บอกว่าวี
อืม
ซี ส่วนมากจะต้องจับตามองแต่ยูนิคอร์นเพราะว่า
อืม
อืม
วี ซี เนี่ยจะได้ค่า management fee
อืม
คือค่าเข้าไปช่วยบริหารช่วยไป consult ให้กับบริษัทนี่แหละ
อืม อืม อืม
กับค่าที่เป็น exit fee
อืม
ก็คือขายปั้นมาจนขายได้
อืม
เขาเรียกว่าการ
งั้นแสดง
ปั้นมูลค่า
อ
อืมแสดงว่า
ืม
เออ
วี ซี แต่ละที่ก็จะมีวิธีมุมมองว่าอันไหนเป็นยูนิคอร์นแตกต่างกันออกไป
ใช่ครับ ซึ่งตรงจุดนี้แหละมันเขาเลยถือว่าการปุ้นปั้นมูลค่า ปั้นมูลค่าเนี่ยมันก็จะบอกว่าบางทีบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยทำ
อืม
cash flow หรือ cash performance เนี่ยอาจจะได้แค่ประมาณ
อืม
แปดร้อย ล้านดอลลาร์เนี่ย
อืมอืม
แต่มันบวกการปั่นหรือปั้นเข้าไปเนี่ยมันเกิดการข่าวลือกระแสเข้าไป
อืม
อ่าฮะ
อืม
มันทำให้กลายเป็นหมื่นล้านก็ได้
อื
อ๋
มคือมูลค่าที่
เออ
อเออ
แท้จริงอาจจะไม่เยอะหรอกแต่ว่าขายอนาคตเก่งไปหน่อย
เออ ใช่คือ
ก็ดึงเอาบอกว่าโอ้โหในอนาคตนะเราจะมีการขยายตัวแบบนี้จะมีกระแสเงินสดเข้ามาประมาณนี้นะมัน
มันจะมีนู่นนั่นนี่ อืม
ครับ
จะจากมูลค่าที่แท้จริงแปดร้อยล้านเหรียญ
อ๋อ
คนก็มองว่าโอ้โหมันควรจะต้องเป็นประมาณหมื่นล้านเหรียญแล้วก็ซื้อขายกันที่ตรงนั้น
อืม
มีมูลค่าที่เยอะขึ้น
เหมือนขายฝันในอนาคตว่าเฮ้ยปัจจุบันรายได้แค่แปดร้อยเหรียญต่อปีนะ
อืม อืม
แต่เราจะทำให้มันโต
อนาคตจะเป็น
อ
อ่าแต่พอื
อืม
ม
จริงๆแล้วมันมีอีกประเภทหนึ่งธุรกิจในสตาร์ทอัพเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
cockroach
อืมคืออะไรคืออะไร
แมงสาบ
ไม่ทราบนั่น
โอ้
เออเออ
แหละ
ชัดเจนอย่างนั้นเลยเหรอ
คือไม่ค่อยมีคนสนใจ
<laughs> ไม่ต้องสนใจแต่ว่าจะไม่ได้เน้นการเติบโต
เออ
อืม
ไม่เน้นกลุ่มขยายกลุ่มลูกค้าแต่จะเน้นการเติบโตที่รายได้
อืม อืม
รายได้เป็นจุดสำคัญ
ค่ะ
และรายได้แบบยั่งยืน คือจะไม่เน้นการที่ลงทุนเยอะหรือแต่เน้นไปโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้มันนึกถึงแบบการเติบโตเหมือนหุ้นแบบ
อืม อืม อืม
วี ไอ อะ
อ
อืม
ื
จริงๆมันก็ตรงตัวนะเพราะว่าคำว่าแมลงสาบเนี่ยต้องถือว่าเป็นสัตว์ที่อยู่
ม
เหมือน
กับโลกเรามานานมาก
อึดถึกทน
เออเออ
อึด
มาเนี้ย
จริงๆคือตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เลยนะก็
เออ
<laughs> ค่ะ
มีการพัฒนาการของเขามาเรื่อยๆเหมือนกับหุ้นพวกนี้เหมือนกันที่อยากให้โตได้ยาวๆ
อืม อืม
อืม
อยู่กันไปแบบกับตลาด
อืม
ใช่เขาเลยบอกว่า วี ซี เริ่มเปลี่ยนเทรนด์ละ เริ่มมามองหาบริษัทที่เป็น cockroach มากกว่าที่เป็นยูนิคอร์น
อืมเพราะว่าการที่จะลงในยูนิคอร์นเนี่ยจริงๆนะวันที่ลงมันอาจจะยังไม่เป็นยูนิคอร์นแต่เราคาดหวังให้มันเป็นยูนิคอร์นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับลักษณะที่เราลงทุนในหุ้นเติบโต
อืม อืม ยูนิคอร์น
ครับ
อ่า
หุ้น growth นั่นเองใช่ไหม
อืมใช่
อืม
แต่ว่าการที่ซื้อหุ้น growth บางทีมันแพงเราก็
ใช่
อืม
ต้องยอมจ่ายเพราะว่าเขาขายฝันเก่งไง
อืม ถูก
มันอาจจะมีภาพในอนาคตที่ดีไงเพราะฉะนั้นปัจจุบันพี่เพชรกำลังจะบอกว่าแนวโน้มเรื่องของการลงทุนบรรดา
ครับ อืม
venture cap ทั้งหลายเริ่มเปลี่ยนเทรนด์มาลงใน
ครับ ใช่
อันที่อาจจะไม่ต้องดีมากเติบโตสุดยอดอะไรเงี้ยแต่ว่ามั่นคงหน่อยอ่ากับแนวทางแบบ
อืม เน้นแบบยั่งยืน ถูกต้อง
cockroach นั่นเองนะ
โรช ใช่
ครับ
คะอ่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะบอกว่ามีอีกหนึ่งสตาร์ทอัพอาจจะเรียกเป็นสตาร์ทอัพก็ได้นะแต่ว่าสายเนี้ยเขาอาจจะเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่ง
อืม
เอส อี คือ Social Enterprise
ครับ
อ่าในการที่จะค่อยๆเขาเรียกว่าสร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคมไปด้วย
อ๋อ โอ้โ
อย่างมีฟัน
อืม
ห
นั่นเองพี่แต่ได้ดูเปล่าตอนที่แล้วอ่ะ
ได้ดูไปนะพี่ว่าดีมากเลยนะเพราะว่าเรามามาทำความเข้าใจกันก่อนเออเพราะวงการเนี้ยอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะพูดอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม เออ อืม
ตีความกันคนละแบบหมดเลย
ใช่ใช่
ครับ
เออ
ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วช่วงเนี้ยเพชรกับทีน่า
อืม
พากันผู้ชมออกไปคุยกันเนาะ
ไปกันสองคนเหรอคราว
ถูกต้องเลย
ใช
นี้
ใช่ก็ยังไปกั่นอยู่เพราะว่าโอ้โหพี่ๆเขาให้ภาพที่ชัดเจนมากเลยอยากรู้ว่าเรื่องราวของมีฟันจะเป็นอย่างไร crowdfunding ที่เกิดขึ้นจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้บริโภคอย่างเรา
ครับ
ยังไงกันบ้างอันนี้ต้องรอติดตามเลยพี่แต่คะ
อยากฟังแล้วล่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ต้องขอฝากทั้งสองคนออกไปเหมือนเดิม
อืม
อืม
เนาะแต่
ครับ
อืม
ว่าตอนนี้ต้องพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามและเพชรกับทีน่ากันต่อค่ะ